กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผม เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับพี่น้อง เอาเจ้าอามน้อยครับ ตอนเช้าก็รับบทบาทขับรถไถ ทำทางให้รถหกล้อครับผม เนื่องจากเมื่อคืนนี้เจอฝนถล่มหนักเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกแรงมาก ดูครับสภาพในบ่อตอนนี้ก็ น้ำบานเลยพี่น้อง อ๋อเมื่อคืนนี้หัวหน้าจรวยก็เจอฝนถล่มหนักเมื่อคืนครับ สวัสดีกันยามเช้าเช้าครับพี่น้อง วันนี้ก็เอากับข้าวมาส่งให้หัวหน้าจรวยครับ ก็หัวหน้าจรวยก็ลงงานแต่เช้าเลยวันนี้ นี่สภาพแบบนี้รถหกล้อจะวิ่งได้ไหมเนี่ย มันลื่นนะพี่น้อง โอ้โหงานนี้หัวหน้าจรวยครับ ปวดหัวแน่นอน ดูครับ ใครนี่ มาหาหัวหน้าจรวยแต่เช้าแท้คือแต่งชุดนี้ อ้าว คุณเปรมหรือไทย <laughs> นี่ครับหมูสภาพในบ่อไหม ว้า ให้ตายสิแบบเนี้ย จะวิ่งได้เหรออย่างเงี้ย
ได้ใบมะกรูดฝากถือก่อนเก็บใบมะกรูด
ฮะเจ๊ งานนี้จะวิ่งได้เหรอเจ๊
หัวหน้ากำลังใช้วิชา
นี่ครับ บรรยากาศหน้าฝนพี่น้อง หน้าฝนจะทำงานลำบากครับ
เขาตัดเองอะสบายเก็บ
โอ้โห นี่หัวหน้าเจริญก็กำลังมาขุดดินเหวี่ยงขึ้นไว้นะครับ งานนี้บอกเลยว่านี่แหละหน้าฝนเจออุปสรรค ทำงานก็ลำบากครับหน้าฝน ไอ้งานก็เร่งครับ เวลาก็ บีบหัวใจขึ้นมาทุกวันทุกวันพี่น้อง อันนี้หัวหัวหน้าจรวยก็กำลัง ช่วงเช้าก็กำลังตักดินเหวี่ยงขึ้นไว้เป็นแบบฝั่งนู้นครับ เอาไว้ดึง slope รอบที่หนึ่ง โอ้ท่าตะครบเลยเหรอโอ้ หัวหน้าจรวย เจ้าคือโหดแท้ น้ำน้ำเต็มเลยอะ
ไหนอะ
จะวิ่งได้เหรอน้ำเต็มเลย
ไม่ไงวิ่งนี่ไง
ตรงไหนอ๋อขุดตรงนี้ออกกันนะ
ฮัลโหลครับ ก็ มันแรงอยู่แต่ว่าวันนี้ ตัดทางทิศเอ่อทิศเหนือครับ
นี่ครับกำลังเจรจาครับ
ใช่ใช่ครับมัน มันต้อง มันหยุดไม่ได้แล้ว ครับ ครับ
งานนี้ครับ
นี่ทำทางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เหลือแต่หกล้อจะวิ่งนะ ครับ
ยามเช้าครับ
ครับครับ เดี๋ยวให้ให้อามาขับรถไถ ปรับทางปรับอะไรเสร็จเรียบร้อย
ตรงนั้นมันก็ลื่น
น่าจะมาอยู่ครับ ครับ ครับครับ ครับ หยุดไม่ได้แล้วครับ
นี่ครับ
ครับครับ
งานหยุดไม่ได้นะครับเวลาบีบหัวใจแล้วลูกพี่ <laughs> โอ้ฝนก็มาถล่มหัวหน้าจร๊ย ให้ตายสิ เดี๋ยว ข้าวอยู่หลังรถนะเจ้า นี่หัวหน้าจร๊ยก็วิ่งตรงนี้ครับนี่แหละ ขุดวิ่งตรงนี้แหละ ไอ้คำว่าหยุดนี่ ไอ้คำว่าไอ้คำว่าหยุดนี่หัวหน้าจร๊ยไม่คิดครับ คิดตอนนี้ว่าจะหาทางวิ่งยังไงครับ <laughs> มันหยุดไม่ได้แล้วลูกพี่ อีได้ใจเย็น ฝัน โอ้จร๊ย จร๊ย หัวหน้าจร๊ย <laughs> เย้ยังมีอารมณ์หยอกอยู่เนาะ เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่เฮ้ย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 ลูกพี่ <coughs> นี่ครับรถหกล้อก็วิ่งทางนี้แหละ <sighs> นี่หัวหน้าจร๊ยก็จะทำทางให้รถหกล้อนะครับนี่ วิ่งตรงนี้แหละเพราะข้างล่างไงก็วิ่งไม่ได้ครับดูสภาพครับ สภาพอะไรบอกเฮ้ยน้ำ โอ้โหดีดมาถึงนี่เลยไหม เราก็ต้องหนีครับ งานนี้หัวหน้าจรวยสะกดคำว่าหยุดไม่ได้ครับเฮียโทรมาถามว่าจะหยุดไหม มันหยุดไม่ได้แล้ว พี่น้อง นี่จะให้รถหกล้อวิ่ง เข้าทางนี้แหละ เอาเอารถหกล้อ <coughs> มีการไม่หยอกเขาอีกแล้ว <laughs> ฮะลูกพี่ ขุดตรงนี้ออกเข้าตรงนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ครับต้องเข้าทางนี้นะครับ
ได้ซื้อไฟมาไหม
ซื้อ
ไม่ซื้อมาวะ
ก็นึกว่าลูกพี่จะไปกินข้าวก่อนเนาะ
ฮะ
นึกว่าจะไปกินข้าวก่อน
เขาตัด ตาย โอ้ตัด
อาจะเดินไปนู่นไหม
ไม่ทำไม
ไม่เดินไป
อะไรโอ้โคตรตัวนี้
ไม่คนอาจจะเดินไปไหม
ทำไม
ให้เก็บไปให้เก็บ
โอ้ย
ลูก
ยัว
ไปให้หน่อย จะเอาไปใส่ในห้องน้ำไปสิอาลูกนี่นะนี่นี่นี่
เมื่อคืนนี้เขาได้อึ้งกันเยอะเลยดิแถวหมู่บ้านอืมเขาออกไปจับกัน โอเคครับคลิปนี้ก็บรรยากาศยามเช้าครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ